สุดยอดผลงานของโกเล้ง อินทรีผงาดฟ้า บทที่สิบ สตรีลึกลับ วันแรมสิบสามค่ำเดือนสิบเอ็ดหิมะเริ่มโปรยปราย หิมะหยุดตกแล้ว อากาศเย็นแจ่มใส หากเป็นปกติลิวเยียกซงต้องตื่นนานแล้ว มันตื่นแต่เช้าเสมอมา เนื่องเพราะมันตั้งใจเป็นบุคคลที่ได้รับความยกย่องยำเกรงจากผู้คน พฤติกรรมของมันต้องเป็นแบบฉบับของคนอื่น แต่วันนี้มันยังนอนกอดผ้าห่มอยู่บนเตียง เมื่อคืนมันนอนพลิกกายกระสับกระส่ายไม่อาจหลับได้ จวบจนฟ้าสางค่อยหลับไป มันลุกไม่ขึ้นจริงๆและคร้านที่จะลุกขึ้น ลุกจากเตียงแล้วจะเป็นไรไม่แน่ว่ายังมีข่าวร้ายรออยู่ ภายในห้องนอนแม้อบอุ่นอย่างยิ่งแต่ไม่มีอากาศถ่ายเท หน้าต่างทุกบานล้วนถูกปิดตาย มันไม่ต้องการเห็นอาคารฝั่งตรงข้ามซึ่งงดงามตระการตาขึ้นทุกวัน เลียวเยียกซงไม่ใช่บุคคลที่กระตือรือร้นคึกคักแจ่มใสมีราศีมีความเชื่อมั่นต่อทุกเรื่องราวอีกแล้ว ตอนนี้มันเปลี่ยนแปลงเป็นคนหงุดหงิดรำคาญจิตใจหวาดผวาพอได้ยินเสียงเคาะประตูก็สะดุ้งจนตัวลอย กลัวว่าคนที่ผลักประตูเข้ามาก็คือเต่งพง ตอนนี้มีคนเคาะประตู ผู้ที่ผลักประตูเข้ามาไม่ใช่เต่งพงหากแต่เป็นภรรยาของมัน นามว่าคอเช้ง ลิวเยียกซงดูออกว่านางก็ซูบผอมลง พวงแก้มที่อิ่มเอิบและแดงเปล่งปลั่งตอนนี้ซีดขาวตอบลึก แม้ว่านางยังยิ้มแต่รอยยิ้มของนางไม่มีเสน่ห์อ่อนหวานเช่นเมื่อก่อนอีกแล้ว ลิวหูหยินนั่งลงนั่งที่หัวเตียงลิวเยียกซงกล่าวขึ้น
พวกเราไปกันเถอะ
ไปงั้นเหรอ
อืม ท่านก็รู้แน่แก่ใจเช่นเดียวกับข้าพเจ้า เรื่องเหล่านี้ล้วนเป็นฝีมือของเต็งพงทั้งนั้นน่ะ
ลิวเยียกซงแค่นหัวเราะ ท่านเข้าใจว่าเต็งพงกลายเป็นเก่งกล้าสามารถอย่างกระทันหันขึ้นจริงๆเหรอ
หากมันสามารถพิชิตซุนฮกโฮและพวกให้ยินยอมเป็นบริวารของมัน ยังมีเรื่องใดทำไม่ได้อีกล่ะ
ลิวเยียกซงอับจนถ้อยคำ มันนึกไม่ออกว่านอกจากเต็งพงแล้วยังมีใครตั้งตัวเป็นศัตรูกับพวกมัน พวกมันสองสามีภรรยาความจริงมีมนุษยสัมพันธ์ไม่เลว ในยุทธภพน้อยคนนักที่รู้จักคบหาสหายยิ่งกว่าพวกมัน ลิวหูหยินกล่าวต่อไป
สองวันมานี้ข้าพเจ้าคิดมาก เมื่อก่อนน่ะพวกเราทำเกินไปจริงๆ ตราบใดที่เต็งพงยังมีลมหายใจ รับรองไม่ปล่อยปละละเว้นพวกเราแน่นอน เฮ้ยดังนั้นตอนนี้มันต้องการให้พวกเราทนทุกข์ทรมานบ้าง จงใจใช้วิธีนี้เคี่ยวเข็ญทรมานกลัดกร่อนพวกเรา บังคับให้พวกเราคลุ้มคลั่งฟั่นเฟือน จากนั้นมันจะค่อยลงมือ
ลิวเยียกซงก็ยังไม่พูดจาลิวหูหยินกล่าวว่า
ถ้าพวกเราอยู่ต่อไป ก็จะไม่มีวันนอนตาหลับสักวันเดียวเลยนะ
ลิวเยียกซงกล่าวขึ้น แล้วเราจะไปที่ไหนได้ล่ะ
พวกเรายังมีเงินทอง ยังมีสหาย ไม่ว่าไปที่ไหนก็ได้ทั้งนั้นแหละนะ
เต็งพงเมื่อมีความสามารถใหญ่หลวงปานนี้ ไม่ว่าเราไปที่ไหน มันก็หาพวกเราเจออยู่ดีนั่นแหละ
แล้วทำไมท่านไม่ลองไปบู๊ตึงสักครั้ง
เราไปไม่ได้ เพราะว่า
ก็เพราะว่าท่านน่ะยังคิดจะเป็นเจ้าสำนักบู๊ตึงไงล่ะ เรื่องนี้หากแพร่สะพัดออกไป ล่วงรู้ถึงหูศิษย์ร่วมสำนักบู๊ตึงของท่าน ความหวังของท่านก็คงดับสูญไปสินะ
หลิวเยียกสงไม่ปฏิเสธ หลิวหูหยินกล่าวต่อไป
ท่านก็ไม่อาจตัดใจสละรากฐานแถบนี้ ยิ่งไม่อาจตัดใจสละชื่อเสียงของท่าน ท่านยังคิดต่อสู้กับเต็งพงสักครั้งสินะ
อืม แล้วท่านล่ะ
โอ้ย เราทนอยู่อย่างหวาดผวาเช่นนี้ต่อไปไม่ได้แล้ว เราต้องไปแล้ว
นางลุกขึ้นช้าๆ เดินออกไปช้าๆ กล่าวขึ้นว่า
ข้าพเจ้าจะรอท่านอีกสองวัน ก่อนสิ้นเดือนข้าพเจ้าคงไม่ไป พวกเราแม้เป็นสามีภรรยา แต่ข้าพเจ้าก็ยังไม่คิดตายที่นี่นะ
สามีภรรยาความจริงเป็นนกร่วมพนา เพศภัยกลายมา พลันแยกย้ายบินจาก หลิวเยียกสงมองดูนางเดินออกไป หวนนึกถึงคำพังเพยนี้ ในใจไม่ทราบเป็นรสชาติอย่างไร ทันใดนั้นก็ได้ยินคนผู้หนึ่งกล่าวว่า
สามีภรรยาความจริงเป็นนกร่วมพนา เพศภัยกลายมา พลันแยกย้ายบินจาก ตอนนี้ท่านนึกถึงคำพังเพยนี้กระมัง
ขณะที่หลิวฮูหยินเดินออกไปได้ปิดประตูลง หน้าต่างทั้งหมดภายในห้องก็ได้ปิดตายลงตั้งแต่ห้าวันก่อน หากแม้มีคนหลบซ่อนอยู่ในห้องนี้รับรองออกไปไม่ได้ หลิวเยียกสงแม้ฟังไม่ออกว่านี่คือเสียงของใคร แล้วก็ฟังไม่ออกว่าคนพูดอยู่ที่ใด แต่คนคนนี้อยู่ในห้องนี้ชัดๆ เนื่องเพราะซุ้มเสียงนี้อยู่ใกล้กับมันยิ่ง มันได้ยินทุกถ้อยกระทงความอย่างชัดเจน หลิวเยียกสงลุกขึ้นช้าๆ ลงกลอนประตูจากนั้นก็เริ่มค้นหา ในชีวิตของมันเผชิญเพศภัยอันตรายมาไม่น้อย มันเชื่อว่าไม่ว่าอยู่ในสถานการณ์ไหน มันจะไม่แตกตื่นลนลาน มันพอฟังออกว่าคนผู้นี้เป็นสตรีนางหนึ่ง มีหนำซ้ำเป็นสตรีแปลกหน้า เนื่องเพราะมันไม่เคยได้ยินซุ้มเสียงของนางมาก่อนเลย สตรีแปลกหน้านางหนึ่งไฉนมายังห้องนอนของมัน ทำไมมันไม่รู้สึกตัวแม้แต่น้อย นี่เป็นเรื่องประหลาดอีกประการหนึ่ง แต่ครั้งนี้มันต้องสืบข้อเท็จจริงให้ได้หลิวเยียกสงตรวจค้นละเอียดยิ่ง ตรวจค้นทุกซอกทุกมุมภายในห้อง กระทั่งตู้เสื้อผ้าและใต้เตียงยังไม่ละเว้น แต่ภายในห้องนอกจากตัวมันเอง ไม่มีร่องรอยของคนอื่นแม้แต่เงา สตรีที่เอ่ยปากเมื่อครู่นี้ไปที่ใดแล้ว เบื้องนอกปรากฏหิมะโปรยปรายขึ้นอีก เกล็ดหิมะซัดต้องหน้าต่าง บนเนินดินด้านตรงข้ามยังเร่งก่อสร้างดังโครมครามอยู่ไม่ขาดสาย แต่ภายในห้องปราศจากซุ้มเสียงใด เงียบสงัดจนคล้ายเป็นสุสานร้างแห่งหนึ่ง คนส่วนใหญ่หากตกอยู่ในสภาพนี้ ต้องไม่รั้งอยู่สืบไป แต่หลิวเยียกสงไม่ใช่คนจำพวกนี้ มันกลับล้มตัวลงนอนอีกครั้งหนึ่ง ไม่ว่าสตรีที่เอ่ยปากเมื่อครู่เป็นใคร นางเมื่อมาแล้ว รับรองไม่เพียงกล่าวคำพูดประชดประชันเช่นนั้น นางต้องมีคำพูดอื่นคิดกล่าวอีกแน่นอน ลิวเยียกสงเดาไม่ผิด มันเพิ่งล้มตัวลงนอน ก็ได้ยินเสียงหัวเราะแผ่วพลิ้วเสนาะหู นางกล่าวว่า
เราดูไม่ผิดเลย ท่านผู้นี้ผิดแผกจากคนอื่นจริงๆ เพียงแต่ท่านยังหาเราไม่เจอ
ซุ้มเสียงอยู่ใกล้ยิ่ง ตอนนี้ลิวเยียกสงแน่ใจว่า คนกล่าววาจาอยู่บนยอดมุ้งของมัน รอจนมันลอยตัวขึ้นไป บนยอดมุ้งก็ไม่มีเงาร่างของคน ลิวเยียกสงพลันรู้สึกกลางหลังเย็นวาบ เนื่องเพราะมันพบว่าเบื้องหลังมันก็มีคน มันยังมองไม่เห็นนาง เนื่องเพราะเบื้องหลังมันไม่มีดวงตางอกเงยออกมา ลิวเยียกสงหันขวับไปอย่างรวดเร็ว แต่นางก็ยังอยู่เบื้องหลังอีกครั้ง ความเร็ววิชาตัวเบาของสตรีนางนี้แผ่วพลิ้วพิสดารดุจวิญญาณภูตพราย ลิวเยียกสงทอดถอนใจ เออ ยอมแพ้แล้ว สตรีนางนั้นกล่าวอย่างยิ้มแย้ม
ดีมาก คนที่ยอมแพ้ล้วนเป็นคนฉลาด เราชอบคนชาญฉลาด
เออท่านก็ชอบเราเหรอ
ถ้าเราไม่ชอบท่าน ตอนนี้ท่านคงเป็นคนตายไปแล้วล่ะ
ซุ้มเสียงของนางยังนุ่มนวลอ่อนโยน แต่ลิวเยียกสงรับฟังจนขนลุกเกรียว นางอยู่ข้างหลังมัน มันถึงกับสัมผัสได้ถึงลมหายใจของนาง แต่มันยังมองไม่เห็นนาง หากแม้นางต้องการชีวิตมันจริงๆ หาใช่เรื่องยากลำบากไม่ ลิวเยียกสงอดถามขึ้นไม่ได้ ท่านรู้หรือเปล่าว่าเราเป็นใครอ่ะ
ก็ต้องรู้สิ เราความจริงก็มาหาท่าน
แล้วท่านล่ะ ท่านเป็นใคร
เราก็เป็นสตรีนางหนึ่ง สตรีที่น่าดูมาก
นางส่งเสียงหัวเราะดุจระฆังเงินแล้วกล่าวต่อไป
<laughs> เรารับประกันได้ว่าท่านไม่เคยพบสตรีที่น่าดูเช่นเรามาก่อนเลย
ลิวเยียกสงกระตือรือร้นสนใจต่อสตรีที่น่าดูตลอดมา มันเชื่อว่าคำพูดของนางไม่แปลกปลอม สตรีขี้ริ้วรับรองไม่มีซุ้มเสียงไพเราะเสนาะหูเช่นนี้ ลิวเยียกสงถามขึ้น ท่านจะยอมให้เราเห็นท่านได้หรือไม่
ท่านต้องการเห็นเราจริงๆ
เป็นความจริงสิ
แต่ท่านหลังจากเห็นเรา หากถูกเรายั่วยวนจนลุ่มหลงจะทำไงล่ะ
ต่อให้ถูกท่านยั่วยวนจนลุ่มหลง ลุ่มหลงจนตาย เราก็ยอม สามารถถูกสตรีที่น่าดูนางหนึ่ง ยั่วยวนลุ่มหลงจนตาย ไม่นับเป็นเรื่องเจ็บปวดรวดร้าวเท่าใดนัก สตรีนางนั้นถามย้ำ
ท่านไม่เสียใจทีหลังแน่นะ
เราไม่เสียใจภายหลังเด็ดขาด
แต่ภายหลังถ้าท่านไม่เชื่อฟังคำพูดเรา ท่านจะต้องเสียใจ เราชิงชังบุรุษที่ไม่เชื่อฟังคำพูดของเราที่สุดเลย
เราเชื่อฟังคำพูด
ถ้าอย่างนั้นท่านรีบนอนลงบนเตียง ใช้ผ้าห่มคลุมศีรษะเอาไว้
ถ้าใช้ผ้าห่มคลุมศีรษะ แล้วจะเห็นท่านได้ยังไงอ่ะ
ตอนนี้ท่านแม้มองไม่เห็น แต่คืนนี้จะได้เห็น
นางกล่าวต่อไปเสียงเย็นชา
ถ้าท่านไม่เชื่อฟังคำพูด ชั่วชีวิตก็อย่าหมายเห็นเราอีกเลย
ลิวเยียกสงล้มกายนอนลงบนเตียง ใช้ผ้าห่มคลุมศีรษะทันที สตรีนางนั้นหัวเราะออกมากล่าวขึ้นว่า
เที่ยงคืนของคืนนี้ ท่านหากไปยังสวนหลังก็จะได้เห็นเรา
เราต้องไปแน่นอน หลิวเยียกซงไม่ใช่เด็กทารกแล้ว ขณะที่ผู้อื่นยังอยู่ในวัยเด็กมันก็ไม่ใช่เด็กทารกแล้ว แต่คืนนี้มันคล้ายกลับกลายเป็นเด็กทารกเชื่อฟังคำพูดเช่นเด็กทารกมิหนำซ้ำกระตือรือร้นราวเด็กทารก ไม่ใช่ว่ามันไม่เคยพบสตรี ขณะที่มันยังอยู่ในวัยเด็กก็พบสตรีรูปแบบต่างๆมาแล้ว ภรรยาของมันยิ่งเป็นสตรีในหมู่สตรี แต่วันนี้เพื่อพบพานสตรีนางนั้นมันกลับกลายเป็นเด็กทารกคนหนึ่ง สตรีนางนี้ลึกลับเกินไปจริงๆมาอย่างลึกลับไปอย่างลึกลับพลังฝีมือก็ยิ่งลึกลับ สตรีนางนี้เป็นใครไฉนมาหามัน สตรีต่างคิดใช้สอยบุรุษเช่นเดียวกับที่บุรุษคิดใช้สอยสตรี นางอาจคิดใช้มันไปทำเรื่องหนึ่งและมันยิ่งคิดใช้สอยนาง หลิวเยียกซงเข้าใจว่าความสัมพันธ์ระหว่างคนกับคนความจริงผูกพันอยู่กับการใช้สอยกันและกัน หากแม้นความสัมพันธ์นี้ล้วนมีประโยชน์ต่อกันและกัน มันรับรองไม่ปฏิเสธ ดังนั้นยังไม่ถึงเที่ยงคืนหลิวเยียกซงก็มาถึงสวนหลังบ้าน มันได้พบนางจริงๆนางเป็นสตรีนางหนึ่งสตรีที่น่าดูอย่างยิ่ง อากาศเดือนสิบเอ็ดหนาวเย็นมากแล้วตอนหิมะตกยิ่งหนาว หลังจากหิมะหยุดตกก็ยิ่งเย็นเยือก แต่นางเพียงสวมชุดแพรขาวบางเบาชุดหนึ่งบางเบาจนแทบโปร่งใส นางไม่รู้สึกเหน็บหนาวเย็นแต่อย่างไร นางพลิ้วกายมาดุจสายลมหอบหนึ่งราวกับเมฆก้อนหนึ่งคล้ายเกล็ดหิมะเกล็ดหนึ่ง ที่จู่ๆก็ปรากฏขึ้นที่เบื้องหน้าหลิวเยียกซง หลิวเยียกซงพอเห็นนางไม่เพียงพูดไม่ออกกระทั่งลมหายใจยังติดขัด มันรู้จักสตรีมากมายแต่ไม่เคยพบสตรีที่งามสครานปานนี้สูงสง่าปานนี้มาก่อน แม้ว่าใบหน้าของนางยังคลุมแพรบางเบาชั้นหนึ่งยังไม่อาจเห็นโฉมหน้าของนางแต่บุคลิกภาพของนางลักษณะราศีของนาง ไม่อาจพบเห็นจากในดินแดนได้ หลิวเยียกซงมองนางมองอย่างซึมเศร้า ไม่ทราบผ่านไปนานเท่าใดสตรีนางนั้นพลันส่งเสียงหัวเราะใสดุจระฆังเงิน
<laughs> ท่านดูพอแล้วหรือเปล่า
หลิวเยียกซงผงกศีรษะจากนั้นส่ายหน้า สตรีนางนั้นกล่าว
ถ้าดูจนพอแล้วเราจะพาท่านไปดูคนคนหนึ่ง
ดูใครในโลกนี้ยังมีใครน่าดูกว่าท่านอีกเหรอ
คนคนนั้นไม่น่าดูแต่เราทราบว่าท่านต้องการพบมัน
นางพลันพลิ้วกายมากุมแขนของมันขึ้น หลิวเยียกซงรู้สึกว่าร่างลอยขึ้นจากพื้น ลอยพลิ้วตามนางไปพลิ้วผ่านสวนดอกไม้พลิ้วข้ามกำแพงล้อมพลิ้วผ่านลำธารที่แข็งตัวเป็นน้ำแข็ง ร่างของมันคล้ายเปลี่ยนเป็นเบาหวิวกลับคล้ายเป็นเกล็ดหิมะเกล็ดหนึ่งปุยเมฆก้อนหนึ่งล่องลอยอย่างแผ่วเบา หลิวเยียกซงเคยฝันว่ามันบินได้เด็กทารกทุกคนก็เคยฝันเช่นนี้แต่ตอนนี้มันไม่ได้ฝัน รอจนมันได้สติจากความงมงายทั้งสองก็มาถึงเนินดินฝั่งตรงข้ามเข้ามาในอาคารอันงดงามระโหฐานหลังนั้น ในคืนที่หิมะตกพร่างพรมอาคารหลังนี้คล้ายเป็นวิมานในฝันหากนำหมู่ตึกสวนจีรังของมันมาเปรียบเทียบกับอาคารหลังนี้ เพียงนับเป็นห้องไม้เล็กๆที่ซอมซ่อหลังหนึ่ง ตอนนี้ตึกรามอันวิจิตรและสวนดอกไม้ใกล้ก่อสร้างเสร็จแล้วไม่ต้องเร่งงานอีก ในกลางคืนเหน็บหนาวเช่นนี้ คนงานทั้งหลายล้วนเข้านอนแล้ว สตรีชุดแพรขาวนำเลี้ยวเยียกสงชมดูที่ต่างๆทีละแห่ง เลี้ยวเยียกสงแทบเข้าใจว่ามันไม่ได้อยู่บนโลกมนุษย์ นางถามว่า
ท่านรู้หรือเปล่าว่าอาคารหลังนี้เป็นของใคร
เรารู้
ท่านต้องการพบเจ้าของสถานที่ไหมล่ะ
เลียวเยียกสงใจเต้นเขม็งตึงเครียด ถามขึ้นว่า อ๋อมันอยู่ที่นี่เหรอ
อาคารหลังนี้ก่อสร้างเสร็จก่อนกำหนด ดังนั้นมันเดินทางมาก่อนกำหนด
นางพลันพลิ้วละลิ้วลงละลิ้วลงบนยอดไม้ที่ปกคลุมด้วยหิมะต้นหนึ่ง หิมะบนยอดไม้กลับไม่ได้ร่วงหล่นลงมา เลียวเยียกสงก็เคยฝึกปรือวิชาตัวเบาแต่มันนึกไม่ถึงว่าในโลกมนุษย์จะมีวิชาตัวเบาเช่นนี้ นางเพียงใช้มือข้างหนึ่งกุมแขนเลียวเยียกสงแต่ร่างเลียวเยียกสงคล้ายเปลี่ยนเป็นเบาหวิวดุจวัตถุไร้น้ำหนัก นี่เป็นเวทมนต์คาถาหรืออย่างไร คืนนี้แม้ไร้เดือนไร้ดาวแต่ภายใต้ประกายหิมะสะอาดสะอ้านเลียวเยียกสงยังมองเห็นได้ไกลยิ่ง เห็นที่ไกลตามีหินเขียวขนาดใหญ่ก้อนหนึ่งเนื้อหินเรียบลื่นและแข็งแกร่ง เลียวเยียกสงอดถามขึ้นไม่ได้เต็งพงจะมาที่นี่เหรอ
มันต้องมาแน่นอน
ดึกดื่นป่านนี้มันมาทำอะไรกันน่ะ
ใช้หินก้อนนี้ทดลองดาบมันไงล่ะ
แล้วท่านรู้ได้อย่างไร
เราต้องรู้สิ ขอเพียงเป็นเรื่องที่เราต้องการรู้ เราก็จะรู้ได้
ผู้คนต่างต้องการรู้เรื่องมากมายน่าเสียดายที่ผู้ล่วงรู้อย่างแท้จริงนั้นมีไม่มากนัก นางไฉนทราบเรื่องที่นางต้องการทราบทุกประการหรือนางมีเวทมนต์เหนือธรรมดาชนิดหนึ่ง หลิวเยียกสงไม่กล้าถามและไม่มีโอกาสถามแล้ว มันพบเห็นเต็งพงแล้ว เต็งพงเปลี่ยนไปแล้ว ไม่ใช่เด็กหนุ่มที่หุนหันไร้สำนึกเช่นการก่อนอีก ตอนนี้เต็งพงไม่เพียงเปลี่ยนเป็นเติบใหญ่และหนักแน่น หนำซ้ำยังแฝงความเชื่อมั่นอันลึกล้ำชนิดหนึ่ง เต็งพงเดินช้าๆเข้ามาคล้ายคนนอนไม่หลับเดินทอดน่องบนพื้นหิมะ แต่พื้นหิมะที่เต็งพงเดินผ่านปราศจากรอยเท้าแม้แต่รอยเดียว หรือว่านี่คือวิชาตัวเบาของเต็งพงที่บรรลุถึงขั้นเหยียบหิมะไร้รอยแล้ว บนสายรัดเอวของเต็งพงเสียบดาบเล่มหนึ่ง เป็นดาบที่มีลักษณะพิสดารพิเศษเล่มหนึ่ง ตัวดาบเหมือนจะงอโค้งเล็กน้อยนี่ไม่ใช่ดาบโค้งของแชแช ดาบเล่มนี้เต็งพงจ้างช่างเหล็กธรรมดาใช้เหล็กธรรมดาหลอมสร้างขึ้นหลังจากที่เต็งพงกลับเข้าสู่โลกมนุษย์อีกครั้ง แต่ตอนนี้ไม่ว่าเต็งพงใช้ดาบชนิดใดล้วนสามารถพิชิตไปทั่วแผ่นดินโดยไร้ผู้ต้าน เต็งพงพอเดินผ่านหินเขียวก้อนนั้นดาบเล่มนั้นพลันหลุดจากฝัก ลิวเยียกสงไม่ได้เห็นเต็งพงชักดาบแต่ดาบเล่มนี้หลุดออกจากฝักมาแล้ว ประกายดาบแลบแปลบกรีดเป็นวงโค้งอย่างพิสดาร ฟันลงบนหินเขียวก้อนนั้น ดาบนี้เพียงฟันลงตามใจนึกแต่ว่าดาบนี้พอฟันลงก็ปรากฏการปาฏิหาริย์อุบัติขึ้น หินเขียวที่แข็งแกร่งดุจเหล็กไหลกลับถูกพลังดาบฟันแยกออกเป็นสองเสี่ยง ดาบกลับคืนฝักแล้วเต็งพงเดินไปไกลแล้ว ดูไปยังเป็นการทอดน่องแต่ชั่วพริบตาก็เดินไปไกล บนพื้นหิมะไม่มีรอยเท้าแม้สักรอยเดียวคล้ายไม่มีคนเดินผ่านมาก่อน จบบทที่สิบขอบคุณในการรับชมรับฟังของทุกท่านครับ